ดียังไงนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ก็มีความไม่แน่นอน เกิดขึ้นมากนะครับ หลายคน ก็เกรงว่า ผู้ร่วมงาน นะจะไม่สามารถ International ประเทศไทย มา 2 ปีแล้วนะครับ ดังนั้น เราก็อยากจะให้ สื่อนะครับเพื่อนมิตร ได้ใช้ชื่อนี้ ว่า Amnesty International ผลก็คงไม่ได้หมายถึง คำว่านิรโทษกรรมเป็นคำที่แสลงหูอาศัยคำแปล ดังนั้น นะครับเราจึงทั่วโลกนะครับที่ใช้ชื่อว่า Amnesty แล้วก็ไม่ฝักใฝ่ ทางการเมืองกับแนวคิด ลัทธิ
คุณอัญชลีไพรีรักษ์ก็บอกว่า ไม่ต้องมาถาม อย่างนี้ถามได้ยังไงนะครับอารมณ์ขันหรืออารมณ์แรง ของปองเขาก็คือว่า จะไม่มีการเลือกตั้งอยู่แล้วไม่ต้องมาถามวันที่สองควรจะเลือกหรือไม่เลือกนะครับ ก็ไม่ใช่คำตอบ
ครับแต่ละชิ้นงานก็ช่วยกระตุ้นเตือนครับให้สังคมนั้นได้ตระหนักถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชนด้วยนั่นเองครับ นะครับหยุดการตีตราและเลือกปฏิบัติต่อผู้มีเชื้อ HIV โดยหนังสือพิมพ์ The Nation นะครับถ่ายภาพชนเพื่อสิทธิมนุษยชนประเภทสิ่งพิมพ์นะครับหนังสือพิมพ์ระดับชาตินั่นเองนะครับ